มันให้ได้เนาะบัดนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
จับมันให้ได้มือนี่
ได้ของดีมาแล้วนี่
บัดนี้เท่ากำผ้าได้จากยาแม่นของดีแม่นติดคนสัตว์ผีกะบอมีโอ้ยสินี่ได้ ลาคำเอ้ย เฮาต้องไปดักไว้ทางใส่บอนใส่อยู่ไผมาหลักเฮาต้องหู
ข้างคลองน้ำหมองเฮาใส่มือว่าน
ในยาม นี้ แม่นาแน่นอนอ่อนซ้อน เด้ โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเด ลันหาม ไปลาไป
ไปไอ้ไป ไปหาดักหาจับมันให้ได้มื้อนี้เฮา
เสียงนี้ดังมาจากไกลจากหนุ่มไม้ทองคำไม่ได้มาเสแสร้ง ฝากถึงสาวชมรมแก้มแดง ฝากถึงสาวชมรมแก้มแดงน้องจ๋าอยากแรงโปรดแรงใจช่วยที โปรดช่วยเป็นแรงใจช่วยลอยมาไหลของก็ให้พี่ ทุกชมรมล้วนแต่น้ำใจดี ทุกชมรมล้วนแต่น้ำใจดีช่วยฟังลำพี่อย่าให้พี่จืดจาง หากนางน้องเศร้ายำใดผมกีตาร์นี่ไง จะคอยปลอบขวัญ ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันผมนี้จะกล่อมให้หายบรรเทา อักษรรักปักใจนงเยาผมกีตาร์ไงเล่าเป็นสื่อสายสัมพันธ์คันแฟนใด แฟนใดหัวใจยังอยู่ผมกีตาร์สิสู่ร่ำลองกล่อมใจ หากซอยใดให้เจ้าส่งสัญญาณมากีตาร์ขอวอนแฟน ส่งใจ นอไปช่วย
พี่น้องเอ๋ยเท้ากำผ้าเสื้อยาในของดีบอรอรี่ลงเฮือนมุ่งใส่ทางหน้าไตเท้าเอาบ่วงดักไว้ทางไส้บนเท้าใส บักผีน้อยจังไร จอมลักไส้เท่ากำผ้ามาถึงหม่องบอระวังซะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ละฝนเอ้ยฝนเพิ่นว่าฝนตกหงไหลลงโหมแต่มองต่ำบอนเขินเขินเนินคอยคอยบ่มีน้ำสิสู่ไว้คี เป็นหลักอิงเป็นคำอ้างคำโบราณเพิ่นตานกล่าว เดี๋ยวนี้มันถึงข่าวกำลังเป็นจังสันมีหลายเรื่องตั้งแต่เห็นโอ้ โอ้ โอ้ย เช่นจังพวกพี่น้องสมัยใหม่ไทยอีสาน กำลังลืมหมอลำดีหอดบ่มีโอ้ยดอกคนจาง แม่นลำมวนปานใด ขันบ่มีทุนสั่งเครื่องเสียงหันบักใหญ่ ไฟแสงสีบ่มีหลาย เวทีลำกะบ่กวง เหล็กบ่ตั้งสายลายแม่นตาสายเพิ่นบ่มอง แม่นสิลำให้ฟรีฟรีเพิ่นก็ว่าบ่ต้องชาวบ้านบ่สนใจ ไปหลงไหลไฟแสงสี ไปเหอน้ำแต่ซุ่มเต้น บ่ฟังลำเป็นก่อน บ่อ่อนสอนลำเรื่องฟังแต่เพลงผัดว่ามวน ผู้เพิ่นจ้างมาลำอยากฟังบทต่อเรื่องโอ้ยหกทุ่มบอกกล่าวนาง จนตีหนึ่งตีสอง บ่ทันว่าสิได้ไก่หันเข้าใส่ทางลำมัวถลำแต่น้ำโช โอ้ ยโอ้ยบัดโอลำก็เลยแจง มาแสดงทางลำสมมุติน้ำบ่ทันทวนบ่พอข้าวเลยแกงก่อน ซื้อลำเรื่องต่อก่อนบัดเทือ ลำผัดหน่อยหน่อยไปมั่วล่องตั้งแต่เพลง หมอลำวงใหญ่ใหญ่เพิ่นเหตุใดจังเว้าเจ้าภาพแลนน้ำหา ลาค่าแสนกะยังยอมโอ้ ยโอ้ยว่าแต่มีวันวาง ส่วนว่าหมอลำดีแต่บ่มีทุนสั่งเลยเศร้าจางได้ห่างโอ้ยอย่าอาย เพราะเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นบ่หาบ่จางโอ้ยโอ้ยหมอลำน้อย เพิ่น บ่ฟัง โอ้ยเดโน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยนา บ้า มาสูนมาเครียดหลายแท้น้อ เนาะ
จูนอย่างเกียดจังเดี๋ยวนี้อ้าย
มาเอาว่าให้เครียดจังได๋ล่ะใส่ไว้มือใดเฮาก็ได้แต่ของเป่ากลับเมือ
เมียนอยู่เมียนอยู่
นั่นติละอ้ายบ่เคยเหลือจากมือเลยเดี๋ยวนี้
บ่เคยเหลือจากมือ
เมียน
ครับ
อ้ายอยากฮู้คือกันว่า หมาตัวใดหรือว่าผีตัวใด ลูกผู้ใดมาลักยามไส้ของเฮา
นั่นติล่ะ
มันเอาตาป่าไข่บ่มันเอาไส้เฮาไปข้างไว้งาไม้พุ่น มันเป็นตาเหลือใจบ่ซั่นน่ะพวกเจ้าว่า
โหดแท้เนาะเดี๋ยวนี้
แต่เหลือใจแล้วเนาะอ้ายเอ้ย
บัดนี้นะ มันบ่รอดแน่นอนเพราะว่าเฮาได้ของดีจากยางามแล้ว
ของดีนั่นก็คือ
แม่หยังเหลิน
หมามยางอย
หมามยางอย
หำยางอย
เอียงหมามยางง่อย
มึงอย่าเว้ากลับกันแล้วกันนะ มา
ปา
เอามานี่
ด
แม่หยังอีกมึงนั่นล่ะถือไว้
ซื้อซอยกูไหมสู้
บักลาเอาใส่มา
โอ้
มึงกันน่ะ
ถือเอารถเจ้านะ
มาลุงตุ้งนางอยู่เอียงกระได
มาเหลิน มันนี่กูสิใส่ไว้หมองเก้านี่แหละนี่
หมามยางอย 3,000 ปี
เด้อ
กินมันเป็นจังสี่ติ
มึงมา
ล่างในเด้อยาเอ้ยเทียหนานะ
มึงมามึงมามึงมาบาดนี่
โอ้ย เอาล่านี่ติ
นี่ละ
กำผ้าแม่นดูติล่านี่นะ
แม่นตัว
เอาสั้น
โหไว้
โอ้
เอามึงห่าง มึงเอาใส่เลยหมามยางอยเลยมึงห่างเลย
เนี่ยหอมหอมนี่ก็ให้แต่กูเนาะ
เอาคักๆเด้ออย่า ให้มันพลาดเป็นเด็ดขาดเด้มือนี่
ตายโลดมึง
คักอะไรมันบ่
โอ้ยนี่ละในการแล้ว
เร็วๆไปยังเดี๋ยวนี้
ไปเขาไปแอบเบิ้งอยู่
ไปหาหมองลีผู้ละเกียผู้ละ
หาม
อันนั้นเด้อ
ไปแอบเบิ้งอยู่ต้นไม้นะลาไป
ไปมา
เอาไปจอบเบิ่งดีกว่า
ไป
เร็วๆเร็วๆ
มาเมื่อใดก็คือเก่าคือเก่า เสียงป่าดินอยู่โคบโคบอยู่ ผิดสังเกตอย่างเดียว มื้อนี้ ผีคือที่นอนตื่นสวยจักหน่อย รู้สึกว่าป่าสิตายหลาย ได้กิน อ่ะตายกระสร้างหัวมัน คือเก่า รักเขาแสบ มาบัดนี้คุณพ่อ ได้เวลาผีลอยหาลอยกินดอกคือเก่า ยายยายบักผีน้อยนี่ล่ะเจ้าเที่ยวมาเฝ้าลากิน เฮ้ย ฟังเสียงป่าใหญ่ดินเต็มอยู่ในไส้ จึงได้กระคักมือนี่ มันเต้นแห้งนี่หายไป เหม็นคักแต่ว่า พูดเอ๊ะมาขี่ใส่น้ำมันนี่ ไม่ผิดสังเกตเลย ฟังเสียงป่าใหญ่ดินเต็มอยู่ในใส่บ่สนใจน้ำไผ่ยกขึ้นเทลงพื้น โอ้ มันธรรมดาตัวนี้ หลายคือเก่าที่ตาตายหลายวะ ล้างตัวเบือนลงพื้น ล้างตัวเบือนลงน้ำตามหัวมันกินมือใหม่ เจ็บเอาเต็มของใด โอ้ยสิไปลี แม่นละกินเดียาย โอ้ยละนา ละนาม เสียโจรคือเก่าไปในเมื่อคุณบัตุลาแล้วไปไผไปมันดื้อ เมื่อก่อนละวะ
หยุดบาดอีก
เร็ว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 
มา มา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  กลับมาเหยียบคอมันไว้ เหยียบคอมันไว้ กูหู้แล้วบาดเอามันไว้เลย เหยียบไว้กูหู้แล้วกูหู้แล้ว
จับไหนแล้ว
บักโทการ นี่ติเป็นนาจังซี่ติมาลักยามใส่กูฮะสู้มือสู้เว้น ปัดโทปัดโทมึงตายแท้มึงนี่ล่ะ
ตายแท้
มีดมา กูจะฟันคอมันปาดคอมันเลย
ฟันเลยฟันเลยปาดเลย
ปาดเลย
เอาเลย
โอ้ย มึงก็เอาดวงสั่นมาแท้
ไปจับถือดวงนี่มาเนาะโอ้ยมันสิตายนี่จะได้สตับ
นี่ บักผี บักผีเป็ด
ถ้าแกไม่ลงเคมีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวมีถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ บักผีขี้ลักบักผีขี้เล็ม กูใส่ปลากูก็อยากได้ปลา มึงมาลักกินจังซี่ มึงเป็นผีแบบไหน ฮะ มึงตายแท้แน่นอนมือนี่
ขอชีวิตไว้ก่อนเจ้านาย
มึงบ่ต้องมาลองขอชีวิตกูเลย
ไส้น่ะมันเป็นไส้อาย
เออกะใส่กูนี่ละ
แต่ว่าปลานี่มันปลาหอย
บ้าติ ปลาอยู่ในหนองน้ำนั้น ไผมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ มีสิทธิ์เป็นเจ้าของทุกคน กูมาใส่กูอยากได้ปลาไปถ้ากิน แต่กูยามมือใดน่ะมึงมาลักกินของกูเบิดเลย มึงตายแท้บัดนี้ ฮะ
ยอมแล้ว
การเลยจัดการเลย
ยอมบ่
ยอมแล้ว
ฮะ
ยอมแล้ว
เอา บักผี ว่ามามึงดู
ปล่อยมัน
มึงอยู่ดอนไหน มึงถึงได้มาลักยามใส่กูทุกมือทุกเว้นจังซี่ เว้ามา
โอ้ย
มึงเว้าดีมึงก็รอดเว้าบ่ดีนะมึงคอขาด
บอกดีๆนะ
แม่หยัง
หัดดิ่งติงนะ
หัดหลายบ่
เจ็บ
นั่นล่ะคือฤทธิเดชของหมามยางอย
ฮะ น้ำยังไงบ่นี่
หมามยางอย
โอ้ยกะย้อนมันเหม็นเนาะ กะย้อนกูลืมกินกระดอกกระเดียยากูตัวนี้
เว้ามา ตอบกูมาดีๆ
ตายก็ตายย้อนหมอยยาอยู่ของบัดนี้ แล้วมาบัดนี้พี่เอ๋ยพี่ ผมคือหมอผีน้อยผู้ลอยลักหากิน เคยทำมาจนชินละกินเมียชาวบ้าน
คือว่าสัตว์ ว่ารักกินเมียชาวบ้าน
ปัดโท มึงเป็นผีมึงลักกินหอนเมียแท้ชาวบ้านกูตีบักผีหน่อย
จังไดวะเดี๋ยวนี้
ผมมันซัวป่านนี้ตัวบักกันยังไง
เคยทำมาจนชินละกินของชาวบ้าน โปรดอภัยในเดือท่านที่ขอขานเอินเป็นผี ให้เมตตาปานี้รับเอาผีโตหน่อยหน่อยมาเป็นน้องได้บ่น้อง
อย่าขอเป็นน้องวะแม่
แม่นแล้ว แล้วส่งใจดีเอากะดอรูปกะล้อต่อตะโก เข้าทางบักผีแล้ววะ
มันก็วางสั่น
มักย่องบักหาย
ก็รอต่อ ตะโกว่าซั่น
ลูกก็รอต่อตะกูจังไหน
เบิ่งจังใด
และส่งใจเดียวกะดอรูปกะล้อต่อตะโก พี่ใจดีพาโลที่ซอยเหลียเจ้าได้อาย อันตรายภัยหน้าขอสัญญาน้องสีซอย เรื่องใหญ่ๆน้อยน้อย โอ้ยโตข่อย สีสอยเองเดลชัย คุณพี่เอ๋ย
โอ้ยจิมันมึงประจบเป็นเนาะบักหามเงย
โอ้ย ฮ่า นั่น
อิจฉามันฉันดอก
มาปลดออกให้มันเร็วๆมัน
ไปปลด
ว่ามันเก็บ
หมอยางงาม
มันบ่เก็บขึ้นไปเบิดพุ่นบ่
เจ็บเว้
แนวหอมๆนี่ก็ให้แต่กู
ยปวดก็ปวดเจ็บก็เจ็บ
คอยปลดออกให้มัน
เบิ้ง
ค่อยๆปลดออก
ปวดจนหอดหำกูเนาะ
เอา มึงสิไปยังไงนี่ มึงสิไปใส่ มานี่สากร พอหลุดบ่วงไป ได้ละแดนโพโลเพเล่นอนนิสัยมึงน่ะนะ
จะได้ เฮ็ดหยอกอ้ายซื้อๆหรอก
เอา นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป มึงต้องกลับเนื้อกลับโต ถึงแม้มันมึงสิเป็นผี อย่าหาลักเล็กขโมยน้อย โดยเฉพาะเมียเพื่อนมึงอย่าไปเฮ็ด อย่าไปลักหลอย เข้าใจบ่ ถ้ารับปากจังสัน เดี๋ยวเสียอภัยให้ ในตอนนี้กำผ้าจับขโมยได้แต่ใจหนึ่งคิดรู้ตน บ่ว่าสัตว์เรือคน โอ้ยโอ้ยให้เบิ่งกันโนเอาไว้ การอภัยมันดีล้นเกิดเป็นคนให้จำจืออยู่นำกันสู่มือ อย่าถือหายโอ้ โอ้ โอ้โอ้ย แม่นด่ากัน อย่าถือหาย แม่นาด่ากันดอกเด้อคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้โอ้โอ้ย โอ้ยละนาม เอาจังสี่ พี่น้อยในเมื่อเจ้ารับปากแล้ว ว่าสิเลิกทุกสิ่งทุกอย่างลักเล็กขโมยน้อยเลิกให้เบิด แล้วขอเป็นน้อง เราก็สิรับเจ้าเป็นน้อง ต่อไปนี้ต้องไปซอยเวียกซอยงาน ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจบ่ น้องละ
ครับ
อภัยให้ผีเนาะ
ครับอภัยให้ครับ
อภัยให้น้องละเนาะ
อย่าไปหาลักอยู่ลักกินของคนนะต่อไปเด้อ
แม้จังไดก็ตาม เฮาก็ บ่สร้างบาปสร้างกรรมละไป มื้อนี้อ้ายสิพากลับไปกระท่อม ไปอยู่ซอยเวียกซอยงานมีหยังก็ซอยกัน
ครับ
ละเสียนไก่ตีใจห้อน ยามเมียงอนเอ้ยไอ้ฟ้าวอ่อย เลี้ยงไก่ตี มาแต่น้อย ยามเมียปล่อย ให้ คอยทนเอาเด้อได้ โอ้โอ้ยอุ้ยหนัวเอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยละนาง โอ้ยได้น้อยเรื่องไก่ตีผมยังมีเป็นรอยทั้งหัวทั้งไก่ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่สายพันธุ์ไทยเหลืองทั้งขาวบากแก่ตีใหญ่ทั้งดีของเขตนี้มักบ่คือกันความนิยมไผมันที่ต่างกันไรแท้สายพันธุ์แก่ตันดีตีเก่งใจนักเลงบ่เคยว่าตีย่านไผตานบ่ฟัง ที่หลังตีหัวทุบผงบ่ทันถึงยกขาสีจะแดเจ็บปวดนวดไปเป็นแผลเจ้าลิงสะแมงไอทองคือดือเขาลือว่าไก่พามาตีแสกหน้ารวดเร็วทันใจ เจ็บหน่อยนั่นก็ไม่เอาไหนเจ้าเหล็กไหลไอ้ประดูหางดำเจอลำเข้า2-3 บาทดิ้นพาดพาดตักลงแนวแนวเสียนต่อต่อจนลงแถวนอนดินกระเดวลืมพาสะลง ยืนงงเสียงเชียร์ไม่ขาดมีเสียงตวาดว่าตำรวจมาเสียนไก่ลุกกันใส่เกียร์หมาเสียนไก่ลุกกันใส่เกียร์หมาเร็วๆอย่าช้านะตัวไผ่ตัวมันไผขาสั่นแล่นหนีบ่ท่านถือตำรวจเขายองแนวมันบ่ถือต้องขอลองหมู่เอ้ยมอแม่นเยยหยันหมู่เดียวกันการพนันผิดกฎให้โหลดลงเสียบ้างฟังเข้าหน้าให้มาตีกันไหมปะสาไก่ใหญ่ขึ้นมาสู่มือซุ่มดื้อจังเฮา วันเสาร์นัดตีกันใหม่ วันเสาร์นัดตีกันใหม่เสียแล้วเสียไปหาได้หาเอาไก่เก่งมาตีกันวันเสาร์ไก่เก่งมาเจอกันวันเสาร์วันนี้พวกเขาต้องถอยล้นเบิดพาอับอายหน้ายามหมุมไก่กลับมา เมียเพิ่นเอินมาใส่สีแตกไก่โลดเจ้าอย่ากินเขาใส่พุงนอนนอกมุงเอาหางไก่งุมหัวนอนนอกมุงเอาหางไก่งุมหัวว่าลุตนผัวเลยอีแม่เอ้ยเมียอาย ไฟนายดี เด้อเมียปล่อย
พี่น้องเอ๋ย บัดนี้สมมุติว่านับจากเท้ากำพร้าได้ของดีจากยางามแล้วเท้าก็ไปหางบ่วงไว้สุบอนสุบอน ทุกหม่องที่พวกสัตว์ต่างๆพากันทำลายพืชผักธัญญาหาร จนสัตว์หมู่นั้นร้องขอชีวิตและยอมเป็นทาสรับใช้ของเท้ากำพร้า เช่นเดียวกับพระยาช้างสารที่มาติดบ่วงและมอบง่าให้กับเท้ากำพร้าซึ่งในงานั้นมีหญิงงามซ่อนอยู่ นางสังเกตเบิ่งเท้ากำพร้ามาหลายมือ เหตุการณ์นี้ท่านสิเป็นจังไดมาพบกับนางง่าหรือนางสีดาได้เลยผู้ขา
ลามาบัดนี้ละคุณแม่ ดักว่าน้ำหมอกย้อยจังได้ปล่อยนางสีดา ผู้อาศัยอยู่ในงา อีพ่อพายหลายปี ใด ละพอนางเอางาให้คนเขาดอกคือว่าเอาให้เท้ากำพามา แล้วตั้งแต่นาน ลาสีดาเบิ่งบอนบ้านกำพาพี่สำหังหนูน่าอีดูทางลูตนจังแม่นโจรเกินไทยบ้าน ลาไปทำงานแต่ยามเศร้าคำแรงมาจังคงเต่าทั้งว่าเขาและน้ำ เด้อวัน อาย ได้แต่งเองโอ้ยน้อชายโอ้ย โอ้ยโอ้ยเด้ น้อ สิบนิ้วน้อมคารวะแฟนลำน้ำสีดาให้แฟนจำสื่อแสดงลุงป่า ออกจากง่าพญาสร้างพอของนางมอบให้เพิ่นนั่นคือเท่ากำพาผู้จนให้อยู่ป่าดอนนั่นแหละ ฉันเองคือนาง
ถ้าแกไม่ลงแค่มีแกไม่จนละฉันทำนะข้าวไม่ถึง100 ไร่ฉันได้ตั้ง100 ฝาเกียน
ได้ผลมากเม็ดข้าวสวยน้ำหนักดีประหยัดกว่าปุ๋ยเคมีที่ทดลองมาแล้วผมว่าดี
ใบใหญ่ใบหนาต้นใหญ่แล้วก็รากแข็งแรงนะครับดีจริงๆครับ
ไล่เทพคุณภาพขั้นเทพ